รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เบนดิก
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช่นเคยเลยในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราสองคนแบบนี้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงสามสิบห้านาทีไปจนถึง
สี่โมงเย็นนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงแรกนะคะแนนทุกครั้งเลยเราก็จะพูดถึงช่วง
ค่ะ
Tech Time ค่ะ ซึ่ง Tech Time วันนี้นะคะ ยังคงเป็นเรื่องราวเดิมเลยที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า จะมีรายละเอียดยังไงบ้างนั้นนะคะ ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ซับแบรนด์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่และ Plug-in Hybrid ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นที่ สี่ ในชื่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ ต่อจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ สาม บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม ไม่ได้เป็นเพียงรถรุ่นใหม่ แต่จะเป็นรถธงของซับแบรนด์ i เนื่องจากว่ารถรุ่นแรกๆของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ อย่าง ไอ สาม หรือ ไอ แปด นั้นมีแพลตฟอร์มในการผลิตที่เฉพาะตัวมากเกินไป และในช่วงพัฒนานั้นมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็นต่อยอดเป็นรถซีรีส์ เช่น การต่อยอดเพื่อที่จะเพิ่มทางเลือกที่หลากหลายในตลาด เช่น การปรับเปลี่ยน ไอ แปด เป็นรถซาลูน หรือการเพิ่มรุ่น crossover ให้กับ ไอ สาม เป็นต้น ดังนั้น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ จึงได้ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อขยายขอบเขตใหม่ๆให้กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ในอนาคตอันใกล้ โดยเบื้องต้นนั้น ตำแหน่งทางการตลาดของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคู่แข่งอย่าง Jaguar I-Pace หรือว่า Tesla Model X บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ เป็นรถ เอส ยู วี ห้า ประตูขนาดกลางที่พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม ซี แอล เอ อาร์ หรือ Cluster Architecture ซึ่งปัจจุบันนั้น บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช้งานอยู่ในรถหลายรุ่น แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มอลูมิเนียม Space Frame ที่สามารถติดตั้งสถาปัตยกรรมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเจเนอเรชันที่ ห้า ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ และก็เหมาะกับการต่อยอดเป็นรถยนต์หลายๆคลาสในอนาคต ไอ เอ็กซ์ ใหม่นั้นมากับรูปทรงที่ผสมผสานกันระหว่าง เอส เอ วี ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แบบดั้งเดิม เสริมด้วยภาพลักษณ์ใหม่อย่างกระจังหน้า kidney grille แบบใหม่รูปทรงไตประสาน เชื่อมต่อกันเป็นชิ้นเดียว จุดนี้จะเป็นที่ฝังฮาร์ดแวร์ที่จำเป็นสำหรับเทคโนโลยีชั้นสูงในกลุ่ม เอ ดี เอ เอส ใหม่ๆ เช่น กล้องความละเอียดสูง เรดาร์ หรือเซ็นเซอร์ต่างๆ เป็นต้น บอดี้นั้นผลิตจากวัสดุผสม เช่น เหล็ก High Strength Steel อลูมิเนียม เทอร์โมพลาสติก และ ซี เอฟ อาร์ พี ห้องโดยสารออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยใช้ภาพลักษณ์ที่เรียบง่ายกว่าที่ผู้แปลคาดเอาไว้มาก บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้นเน้นการตกแต่งสไตล์เลาจน์ด้วยวัสดุที่ดูหรูหราทันทีเมื่อแรกเห็น จุดเด่นก็คือจอ widescreen คู่ทรงโค้งที่เชื่อมต่อเป็นชิ้นเดียวกัน จอหลังพวงมาลัยนั้นทำหน้าที่เป็นมาตรวัด Full Digital จอส่วนกลางแสดงผลระบบ Infotainment รองรับเทคโนโลยี ห้าจี และมีชุดควบคุมแบบสัมผัสที่ดูไม่ซับซ้อนวางเอาไว้บนถาดไม้บริเวณคอนโซลกลางเท่านั้น ชุดระบบขับเคลื่อนเจเนอเรชันใหม่ประกอบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าซิงโครนัส สอง ตัว แยกติดตั้งที่เพลาหน้าหลัง หมุนล้อแบบ All Wheel Drive ส่งกำลังด้วยเกียร์ Single Speed Fix อัตราทด และแบตเตอรี่แพ็คความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง รองรับกำลังไฟแรงสูงจากสถานีชาร์จสูงสุด สองร้อย กิโลวัตต์ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งทำระยะทางได้ประมาณ หกร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐานใหม่ของ ดับเบิลยู แอล ที พี ของยุโรป กำลังสูงสุดมากกว่า ห้าร้อย แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร น้อยกว่า ห้า วินาที ระบบชาร์จเร็วที่รองรับกำลังไฟสูงสุด สองร้อย กิโลวัตต์นี้ จะช่วยให้ ไอ เอ็กซ์ นั้นสามารถชาร์จแบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเต็มได้ภายใน สี่สิบ นาทีเท่านั้น หากจำเป็นที่จะต้องชาร์จในขณะเร่งด่วน ระยะเวลาในการชาร์จ สิบ นาทีจะได้ระยะทางราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ส่วนการชาร์จจาก Wall Box ในที่พักอาศัยจะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงในการชาร์จแบบเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญก็คือ ไอ เอ็กซ์ นั้นจะเป็นรถยนต์รุ่นแรกของแบรนด์ที่ใช้งานระบบประมวลผลรุ่นใหม่ ซึ่งจะช่วยให้การประมวลผลข้อมูลต่างๆจากเซ็นเซอร์รอบคัน สำหรับสนับสนุนการทำงานของระบบในกลุ่ม เอ ดี เอ เอส รวดเร็วขึ้นราว ยี่สิบ เท่า เมื่อเทียบกับหน่วยประมวลผลในรถรุ่นอื่นๆก่อนหน้า บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้นยังไม่ได้ระบุราคาจำหน่าย ไอ เอ็กซ์ ใหม่ในเวลานี้ การผลิตจะเริ่มขึ้นภายในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่โรงงานในประเทศเยอรมนี และจะตีตราจำหน่ายเป็นรถรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะในช่วง Tech Time นั่นเอง ซึ่งวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าค่ะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้านะคะ ไม่รู้ว่าเราจะเอาเรื่องรถยนต์ที่เป็นเทคโนโลยีอะไรมาฝากก็ยังไงที่ใครที่ชื่นชอบช่วงเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
ติดตามได้ทุกช่วงต้นรายการเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเราสองคนต่อช่วงหน้าค่ะ
เบนดิก
ค่ะก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อค่ะในช่วงของ Trip Drive ค่ะ Trip Drive สัปดาห์นี้นะคะ พวกเราก็จะพาไปทดลองขับรถยนต์ค่ะ จากทางค่ายนิสสันนั่นก็คือนิสสันนาวาร่าค่ะ แต่ว่าบรรยากาศนะคะจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วง Trip Drive นะคะ จะพาไปสัมผัสกับนิสสันนาวาร่าใหม่ หลังจากเปิดตัวนิสสันนาวาร่าไป ทางค่ายนิสสันไม่รอช้าค่ะ จะทดสอบให้กับสื่อมวลชนทันทีเลยค่ะ ให้เราได้สัมผัสสมรรถนะนิสสันนาวาร่าใหม่ ในสนามนิสสัน Next Experience ที่เรียกว่านิสสันสร้างสนามนี้ขึ้นมาเพื่อทดสอบโดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นการจำลองพื้นที่ในรูปแบบออฟโรดนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น station หรือสถานีต่างๆ ในการทดสอบครั้งนี้นะคะนิสสันได้เตรียมรถกระบะนาวาร่าใหม่ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตร twin turbo กำลังที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ในรุ่นของ โฟร์ เอ็กซ์ รุ่น วี แอล โฟร์ วี Drive และก็รุ่นเล็ก King Cab วี ทู Wheel Drive ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสาม ลิตร เทอร์โบแปรผันกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า เรามาเริ่มทดสอบกันเลยค่ะกับเจ้านิสสันนาวาร่าใหม่นะคะ เริ่มที่สถานีแรกเลยนะคะ นั่นคือการขับไต่เนินชันระดับ สี่สิบห้า องศาค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะต้องบอกว่าโหมดการขับขี่นั้นคือคุณต้องเข้าไปที่ โฟร์ โล การเข้า โฟร์ โล ของเจ้านิสสันนะคะ คุณต้องจอดรถนิ่งเข้าที่เกียร์ N แล้วก็เข้าไปที่เกียร์ โฟร์ โล นะคะ แล้วเมื่อคุณขับขึ้นเนินนะคะ จุดนี้แหม่มบอกได้เลยว่ากล้องหน้ามีส่วนสำคัญมากๆเลยในการมองทางข้างหน้า จะช่วยคุณได้เยอะเลยค่ะ ด้วยการไต่เนินชันมากๆเนี่ยเราจะไม่เห็นทางค่ะ เห็นแต่ท้องฟ้าค่ะ ซึ่งมีกล้องหน้าทำให้เราควบคุมทิศทางของพวงมาลัยได้ดีเลยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ขาลงเมื่อเราอยู่บนเนินสูงนะคะ เราก็จะไม่เห็นทางลงกล้องหน้าก็ช่วยคุณได้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งตรงนี้ใน station นี้เป็นตัวรุ่นของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ และรุ่น วี แอล โฟร์ วี Drive นะคะ ก็เรียกว่าขับผ่านไปได้อย่างสบายๆ แต่จะบอกว่าสำหรับคนที่กลัวความสูงนะคะ มีความหวาดเสียวแน่นอน เพราะว่าทั้งสูงและชัน เรามาต่อที่ station ที่ต่อไปเลยนะคะ นั่นคือการไต่เนินเอียงพร้อมหักเลี้ยวนะคะ ซึ่งจุดนี้ต้องบอกว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ แม้ล้อหลังจะไม่แตะพื้นนะคะ แต่รถยังสามารถควบคุมไปได้ เราต่อกันที่สถานีที่สามค่ะ เป็นการขับลุยน้ำค่ะ ความลึกระดับ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ ทั้งสามรุ่นค่ะ ต้องบอกว่าสามารถทำได้อย่างง่ายดาย แต่ขอบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ หากเจอแบบนี้ไม่ใช่กระโจนใส่น้ำนะจ๊ะ ต้องค่อยๆช้าๆลงบ่อน้ำหรือแอ่งน้ำธรรมชาติ และเมื่อตัวรถอยู่ในน้ำนะคะ ก็เดินเครื่องแบบใช้ความเร็วต่ำ และความเร็วคงที่ไปอย่างช้าๆต่อเนื่องค่ะ คุณก็จะผ่านฉลุยเช่นเดียวกัน เรามาต่อที่สถานีที่สี่ค่ะ เป็นการปีนป่ายนะคะ แล้วก็พร้อมหักหลบอุปสรรคต่างๆ ซึ่งจุดนี้ก็เรียกว่าท้าทายผู้ขับได้ดีทีเดียว แต่ด้วยนิสสันนาวาร่าใหม่นี้มีการติดตั้งระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบกล้องอัจฉริยะมองรอบทิศทาง ซึ่งสามารถทำให้เราได้เห็นจากจอภาพที่แสดงมา เราก็จะควบคุมรถและก็หักหลบในสิ่งที่กีดขวางได้อย่างง่ายดาย แล้วก็จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเวลาที่หน้ารถคุณเหินขึ้น คุณก็ยังสามารถดูบนหน้าจอได้ว่าด้านหน้ามีอุปสรรคหรือไม่ ซึ่งจะทำให้ผู้ขับมั่นใจเป็นอย่างดีเลยค่ะ ต่อกันอีกค่ะ กับสถานีนี้เป็นการขับด้วยความเร็วสูงนะคะ บนพื้นที่ขรุขระนะคะ ซึ่งทั้งสามรุ่นเลยต้องบอกว่ารูดผ่านไปแบบไม่ถนอมกันเลยค่ะ ทำให้เรารู้ถึงความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า รอบนี้นิสสันเซ็ตช่วงล่างมาดีทีเดียวเลยค่ะ เราควบคุมได้ง่าย แล้วก็แถมด้วยพวงมาลัยเนี่ยก็นิ่งด้วยนะคะ ไม่มีการสั่นใดๆ เราขับผ่านไปได้อย่างฉลุยเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ในการทดสอบนิสสันนาวาร่าครั้งนี้ต้องบอกว่าเราได้สัมผัสแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ในจังหวะที่การไต่ขึ้นทางชัน กับระดับองศาที่ สี่สิบห้า องศา ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร กับ twin turbo ในตัวนี้ถือว่า ไม่ใช่เล่นๆเลย แล้วก็ที่สำคัญได้สัมผัสกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งทำงานได้ดีเลยค่ะ แล้วที่ต้องชมกับช่วงล่างที่นุ่มนวลขึ้นเลยนะคะ เรียกว่าพละกำลังต่างๆที่ให้มา การเข้าโค้งที่แม่นยำ แล้วก็รู้สึกได้ดีเลยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นคือพวงมาลัยเบาขึ้นจากเดิมเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ นิสสันนาวาร่าใหม่นี้แหม่มขอชมนะคะ ว่ามีการปรับปรุงจากเดิมมาก เรียกว่าน่าใช้ทีเดียว แต่คุณผู้ชมต้องติดตามกันอีกครั้งนะคะ ในการทดสอบกับการขับนอกสนาม แหม่มจะนำมาฝากในครั้งต่อไปค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ค่ะแน่นอนสัปดาห์หน้าเราก็จะช่วงทริปไดดีๆแบบนี้มาฝากผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารในช่วง Motor News กันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เบนดิก
ค่ะ ก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะ พวกเราก็ได้รวบรวมข่าวสารแล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะ จากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาออกมาอัปเดตคุณผู้ชมกัน แต่ว่าจะเป็นข่าวสารแล้วก็กิจกรรมอะไรนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
วงการมอเตอร์สปอร์ตร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อรถแข่ง มาสด้า สอง เครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ทั้งรุ่นแฮชแบ็ก ห้า ประตู และซีดาน สี่ ประตู ภายใต้ทีม Mazda Innovation Motorsport ดวลวงล้อแบบดุเดือดใน race ที่ สาม โดยนักแข่งทีมหมายเลข สี่สิบสาม ขับขี่โดย จารุจ จรวิเศษ หนุ่มน้อยดาวรุ่ง ออกสตาร์ทขับเคี่ยวคู่แข่งก่อนทะยานขึ้นเป็นผู้นำ ฉีกคู่แข่งเพื่อนร่วมทีมหมายเลข ห้าสิบห้า ขับโดย มานะพรสิริเชิด และไมเคิลฟรีแมน ทำให้ทีม Mazda สามารถคว้าตำแหน่งโพเดียม สอง ลำดับแรกไปครองได้สำเร็จ ต่อด้วย race ที่ สี่ หรือ race สุดท้ายของปี หมายเลข ห้าสิบห้า ฟอร์มดีมาแรงคว้าโพเดียมอันดับ สอง ไปครอง ส่วนหมายเลข สี่สิบสาม ขับเคี่ยวก่อนที่เครื่องยนต์จะมีปัญหาในช่วงท้าย แต่ยังสามารถจบการแข่งขันในอันดับ หก หลังจบการแข่งขันทั้ง สี่ สนาม คะแนนรวมทีม Mazda Innovation Motorsport ยังนำคู่แข่งทำให้ปิดการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบ ในรุ่น Thailand Super Compact คว้าชัยชนะประเภททีมมาครอง และจารุจรวิเศษก็ยังสามารถทะยานขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์ประเภทบุคคลได้สำเร็จในการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบของเมืองไทย รายการ Thailand Super Series สองพันยี่สิบ มูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย ร่วมมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก่นักเรียนนักศึกษาในภาคใต้ โดยมุ่งหวังให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษา พร้อมทั้งนำความรู้ความสามารถไปใช้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว พัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและคนพิการ รวมทั้งช่วยพัฒนาชุมชนของตนเองในอนาคต โดยมอบให้กับนักศึกษาทั้ง ห้า คณะ ได้แก่ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ และคณะวิทยาศาสตร์ทั่วไป จำนวน หนึ่งร้อยสี่ ทุน รวมมูลค่าทั้งสิ้น หนึ่งล้านบาท เอ พี Honda เปิดตัว All New Honda Scoopy รถแฟชั่น เอ ที โมเดลใหม่ล่าสุด พัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Fun District มันให้สุดเว ผสานความสมบูรณ์แบบของดีไซน์ใหม่ สไตล์โมเดิร์น และเทคโนโลยี โดยรถรุ่นนี้มีทั้งหมด สาม สไตล์ประกอบด้วย Club ทเวล ที่มาพร้อมสีสันแบบไม่สมมาตร Prestige ให้ความเรียบหรู และ Urban ที่จัดจ้านในสีสัน มาพร้อมกับไฟหน้าใหม่ Modern Ring แอล อี ดี Headlight เต็มวง ไฟท้าย แอล อี ดี เครื่องยนต์ใหม่ อี เอส พี New Generation ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อัตราประหยัดน้ำมันสูงถึง ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร จากการทดสอบภายใต้มาตรฐานไอเสียระดับ เจ็ด โดยสถาบันยานยนต์ สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย จับมือโรงแรมอวานี่ จัดงานหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ สิบแปด ตามแนวคิดคิดถึงหัวหิน คืนถิ่นสัญญา Return to หัวหิน The Island of Promises เพื่อแสดงความยินดีที่ได้กลับมาพบกัน ณ ถิ่นที่มีความสุขและมิตรภาพยังซาบซึ้งในความทรงจำ โดยพิธีปล่อยขบวนรถโบราณหัวหินวินเทจคาร์พาเหรดครั้งที่ สิบแปด แบบวิถีใหม่ จากโรงแรมอวานี่พลัสริเวอร์ไซด์กรุงเทพ สู่อวานี่พลัสหัวหินรีสอร์ท จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยประชาชนทั่วไปสามารถชมรถคลาสสิกและรถโบราณอันทรงคุณค่าได้อย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทาง Great Wall Motor ปักหมุดสร้างโรงงานอัจฉริยะ เพื่อพัฒนาและยกระดับการผลิตยานยนต์ ผ่านนวัตกรรม เทคโนโลยี องค์ความรู้ และระบบการทำงานต่างๆ รวมไปถึงการวางแผนที่จะนำหุ่นยนต์ และการเชื่อมโยงระบบข้อมูลอัจฉริยะที่รวมการวิจัย การผลิต การจัดหา และการตลาดเข้าด้วยกัน เพื่อมาเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการทำงาน ลดการใช้แรงงานในส่วนที่อันตรายและต้องการความแม่นยำสูง ที่สามารถใช้หุ่นยนต์ทดแทนได้ และมีความพร้อมที่จะนำนวัตกรรม เทคโนโลยี รวมไปถึงความรู้ขั้นสูง เพื่อมาช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรม S-Curve ไทย ทั้งด้านยานยนต์ เทคโนโลยีสมัยใหม่ รวมไปถึงการใช้หุ่นยนต์ในระบบอุตสาหกรรม เพื่อยกระดับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไกลไปอีกขั้น
ค่ะก็มาอยู่กันถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นช่วงปลายปีแล้วค่ะงานหนึ่งเลยใหญ่มากๆเลยนะคะนั่นก็คืองานมหกรรมยานยนต์นั่นเองค่ะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Motor Expo สองพันยี่สิบ วันนี้เราสองคนค่ะก็มีบัตรเข้าชมงานของ
ค่ะ
Motor Expo มาฝากคุณผู้ชมด้วยกติกามีอยู่ว่า
ค่ะกติกาง่ายๆนะคะ เพียงผู้ชมนะคะ ส่งซองเปล่าติดสแตมป์แล้วก็จากหน้าซองถึงตัวคุณเองมาที่รายการ Motor Running ค่ะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะหนึ่งซองเปล่านะคะ เราจะให้บัตรเข้าชมงานจำนวนทั้งหมดสี่ใบ
ค่ะคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดสนใจค่ะอยากไปที่งานนี้นะคะสามารถส่งเข้ามาขอทางรายการเราได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ สาม ช่องทางเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
รายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วพวกเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ